สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจำกัดข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับใน Windows 11 ทำยังไงนะครับ การ จำกัดนะครับข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็จะช่วยเรานะครับในการประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับท่านที่อาจจะเชื่อมต่อเน็ตนะครับโดยการใช้ เน็ตผ่านมือถือพวกนี้นะครับนะผ่านค่าบริการต่างๆแล้วเขาถูก fix การใช้งานว่าไม่เกินเท่านั้นเท่านี้นะครับตัวนี้มันก็จะเตือนเรานะครับเวลา เราใช้งานไปจนเกินตามที่เรากำหนดนะครับ วิธีการกำหนดทำยังไงนะครับก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านเอาเมาส์ไปชี้ตรงเริ่มสตาร์ทนะครับใน Windows 11 ตรงนี้นะครับ คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับคลิกปุ่มเมาส์ข้างขวา ไปเลือก Setting นะครับ Setting เปิด Setting ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปตรง Network and Internet นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับนะ ไปเลือกตรง Advanced นะครับ Network Setting นะครับนะ แล้วไปเลือกตรง Data Usage นะครับก็คือการใช้ข้อมูลนะครับการใช้ข้อมูลคลิกลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมันก็จะโชว์นะครับการใช้งานนะครับนะของโปรแกรมต่างๆนะครับการใช้งาน ของโปรแกรมต่างๆว่าใช้งานไปกี่เมกนะครับนะ ใช้งานไปกี่เมกนะครับก็จะโชว์มากแล้วก็น้อยลงไปนะครับ แต่ในเวลาเราต้องการที่จะ จำกัดข้อมูลการใช้งานของเรานะครับก็ให้มาเลือกตรง Enter Limit ตรงนี้นะครับ Enter Limit มันก็จะมีตัวให้เซตนะครับว่าต้องการที่จะ set limit ก็คือจำกัดไปเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เลือกเป็น monthly นะครับก็คือ รายเดือนเดือนละกี่เมกกี่จิกอย่างเงี้ยนะครับนะ one time ก็ครั้งเดียวนะครับนะ unlimit ก็คือไม่ต้องจำกัดปล่อยเลยฟรีเลยนะครับนะ monthly reset date ก็คือ จะให้ reset วันที่เท่าไหร่ให้มัน reset ใหม่ทุกครั้งทุกครั้งนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับตรงนี้นะ1 ถึง 28 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ ผมจะเซตเป็นเดือนนะครับ เดือนหนึ่งให้ใช้ไม่เกิน 10 จิกอย่างเงี้ยนะครับ ก็พิมพ์ 10 ลงไปนะครับพิมพ์ 10 ลงไปนะ ตอนนี้ก็มาเลือกเป็นเมกนะครับ หรือเป็นจิกก็ได้นะครับนะ จิกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็กดเซฟแค่นี้นะครับนะกดเซฟแค่นี้ ทีนี้เวลาแล้วก็ทุกวันที่ 1 มันก็จะเริ่มรีเซ็ตใหม่นะครับนะแต่หากท่านใช้ เน็ตมันเกินไปนะครับ มันก็จะเตือนขึ้นมานะครับ เตือนขึ้นมาว่าตอนนี้ใช้เน็ตเกินแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมนะครับการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับนะ สำหรับท่านอาจที่จะใช้เน็ตที่มัน เน็ตที่ต้องเติมเงินนะครับ เพราะนั้นเวลาใช้งานนะครับ ถ้าเราเซตตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะมีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับนะในเรื่องของการ จำกัดข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับใน Windows 11 ทำยังไง ก็เหมือนที่เรามานะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ